I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไปอยู่ทีมไหนดี เมสันกรีนวูดส่งสัญญาณลาแมนยูแล้ว เมสันกรีนวูดส่งสัญญาณเป็นในอาจลาแมนยูไนเต็ดหลังมีข่าวกับจูเวนตุสอินเตอร์มิลานและเอซีมิลาน 3 ทีมดังในอิตาลีสนใจยืมตัวไปใช้งาน เมสันกรีนวูดกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยบ้านพักสุดหรูของตัวเองให้คนอื่นเช่าท่ามกลางข่าวที่ว่าปีศาจแดงอาจส่งตัวไปให้สโมสรต่างแดนยืมใช้งานในฤดูกาลหน้าตามรายงานของซันสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษดาวเตะวัย 21 ปีไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 หลังถูกจับในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวทำให้โดนต้นสังกัดพักงานไม่มีกำหนดก่อนพ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีการสอบสวนภายในสโมสรล่าสุดนะครับมีภาพของเมสันกรีนวูดกลับมาลงซ้อมแล้วด้วยการจ้างโค้ชส่วนตัวมาช่วยฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่แม้ว่าอนาคตกับแมนยูไนเต็ดยังไม่มีความแน่นอนก็ตามซันสปอร์ตได้เผยว่ากรีนวูดกำลังหาคนมาเช่าแมนชั่นหรู 6 ห้องนอนของตัวเองในราคา 15,000 ปอนด์ต่อเดือนขณะที่มีข่าวว่าจูเวนตุสอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานนะครับสโมสรชั้นนำในศึกกันโชซีเรียอิตาลีสนใจยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นใหม่เมสันกรีนวูดลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้วทั้งสิ้น 129 นัดทำได้ 35 ประตูโดยเจ้าตัวต้องการให้สถานการณ์ของตัวเองได้ทางออกโดยเร็วที่สุดขณะที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์และเพื่อนร่วมทีมพร้อมให้โอกาสเมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมอีกครั้งนะครับแต่ติดปัญหาที่ฝ่ายบริหารกังวลเรื่องภาพลักษณ์ที่อาจส่งผลกระทบถึงการตลาดของทีมได้ถึงขนาดนี้แล้วยังจะห่วงภาพลักษณ์อยู่นะครับทั้งที่เจ้าของทีมตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่อนุมัติงบการซื้อนักเตะให้กับเอริกเทนฮากซึ่งเอริกเทนฮากก็อยากที่จะได้เมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมเพื่อใช้งานในฤดูกาลหน้าแต่ก็ต้องมาติดที่ฝ่ายบริหารของทีมนะครับที่ดูจะไม่ยินดีให้เมสันกรีนวูดกลับคืนมาสู่ทีมแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จยากนะครับในฤดูกาลหน้าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรควรให้โอกาสเมสันกรีนวูดหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับแมนยูสู้ต่อปิดดีลเมสันเมาท์นักเตะยันไม่ขายตอนนี้ก็ย้ายฟรีปีหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ต่อปิดดีลเมสันเมาท์นักเตะกดดันสโมสรว่าถ้าไม่ขายเขาในตอนนี้ก็เตรียมตัวเสียเขาฟรีในปีหน้าได้เลยหลังจากที่มีรายงานว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นซื้อเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษซึ่งยื่นเป็นรอบที่ 3 ในราคา 55 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 420 ล้านบาทแล้วนั้น ล่าสุดนะครับฟาราบิซิโอ โรมาโนกูรูตลาดซื้อขายนักเตะได้รายงานว่าเมสันเมาท์ไม่ยอมแพ้ในการย้ายทีมในครั้งนี้ และจะกดดันเพื่อให้การย้ายไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าย้ายในตลาดรอบนี้ไม่ได้จริงๆ ก็จะย้ายไปค้าแข้งที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัว หลังหมดสัญญากับเชลซีในอีก1ปีข้างหน้า ด้าน CBS Sport นะครับรายงานว่าถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่อยากให้การซื้อขายครั้งนี้ล่าช้า แต่ก็จะยังคงสู้ในการเจรจาต่อไป และคาดว่าจะยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่ 4 อีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับสำหรับในดิวของเมสันเมาท์เชื่อว่าไอเด็กคนนี้มันต้องมีของนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเอริกเทนฮากไม่ตามตื้อขนาดนี้นะครับสำหรับเมสันเมาท์ซึ่งจะเห็นได้ว่าในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเป้าหมายหลักจริงๆของทีมปีศาจแดงก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับแต่เอริกเทนฮากเลือกที่จะมาดิวเมสันเมาท์ก่อน ทั้งที่งบประมาณที่ตระกูลเกลเซอร์ให้มาก็มีจำกัด แบบนี้เมสันเมาท์ต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่เอริกเทนฮากมองเห็นแน่ๆแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับสำหรับดิวของเมสันเมาท์ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ พอลุ้นแชมป์ไหวไหม2ไลน์อัพแมนยูถ้าได้ 3 นักเตะใหม่ เปิดไลน์อัพแมนยูไนเต็ดในซีซั่นใหม่นะครับ หากได้ดิโอโก้คอสตาเมสันเมาท์และลัสมุสฮอยลุนเข้ามาเสริมทัพ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะคว้านักเตะเข้ามาเสริมทัพอย่างน้อย 3 ตำแหน่งในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ทั้งผู้รักษาประตูกองกลาง และกองหน้าตัวเป้านะครับเพื่อเป้าหมายลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้าสำหรับตำแหน่งนายทวารปีศาจแดงได้ตกเป็นข่าวว่ากำลังเล็งดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของ FC ปอร์โตหลังจากดาบิดเดเคอามือหนึ่งคนปัจจุบันยังอนาคตไม่แน่นอนว่าจะอยู่เฝ้าเสาที่โรงละครแห่งความฝันต่อไปหรือไม่ในซีซั่นหน้าขณะที่กองกลางมีโอกาสที่จะดึงเมสันเมาท์มิดฟิลด์ของเชลซีมาเสริมทัพมากที่สุดหลังตัวนักเตะต้องการมาเล่นให้กับเอริกเทนฮากแต่ยังติดเรื่องปัญหาค่าตัวหลังแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ3รอบไปแล้วที่55ล้านปอนด์แต่สิงห์บลูก็ยังบอกปัดเพราะอยากได้65ล้านปอนด์ส่วนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเดิมทีเป้าหมายเบอร์แรกของแมนยูไนเต็ดก็คือแฮร์รี่เคนหัวหอกของท็อตแนมฮอสเปอร์แต่โดนไก่เดือยทองโกงค่าตัวหลังไม่ขอปล่อยถ้าได้น้อยกว่า100ล้านปอนด์ทำให้ต้องเบนเป้าไปที่รัสมุสฮอยลุนดาวยิงของอาตาลันตาหากแมนยูไนเต็ดได้ทั้งคอสตาเมสันเมาท์และรัสมุสฮอยลุนมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คาดว่าเอริกเทนฮากจะจัด11ตัวจริงในฤดูกาลหน้าตามแผนนี้เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะครับดิอีโก้คอสตาถือเป็นนายทวารยุคใหม่ที่ใช้เท้าเล่นบอลได้ดีและสามารถเปิดเกมได้จากการผ่านบอลทำให้เชื่อว่าเกมรุกของปีศาจแดงจะไหลลื่นและรวดเร็วขึ้นกองหลังจากขวาไปซ้ายนะครับจะเป็นอารอนบาบิสซาก้าราฟาเอลวารานลิซันโดมาติเนสและลุคชอ อารอน วานบิสซาก้ามีโอกาสยึดแบ็คขวาตัวจริงมากกว่าดิอีโก้ดาโลหลังยกระดับทำผลงานได้ดีขึ้นมากในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนแบ็คซ้ายนะครับเป็นหน้าที่ของลุคชอ ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงถ้าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจะเป็นราฟาเอลวารานเล่นร่วมกับลิซันโดมาติเนสโดยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ลินเดเลฟเป็นตัวสำรองถ้าไม่ได้ย้ายไปไหนกองกลางนะครับจะใช้คาเซมิโร่เมสันเมาส์และบูโน่เฟร์นันกาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลจะทำหน้าที่เป็นตัวตัดเกมยืนอยู่หลังเมสันเมาส์และบูโน่เฟร์นันเดสที่ทำหน้าที่คอยปั้นเกมกองหน้านะครับจะเป็นแอนโทนี รัตมุตฮอยลุนและมาคัตแรชฟอร์ดแอนโทนีจะลงลากเลื้อยทางปีกขวาขณะที่มาคัตแรชฟอร์ดยืนทางฝั่งซ้ายตามถนัดโดยมีรัตมุตฮอยลุนยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยคาดว่า3ดีลนี้นะครับถ้าหากแมนยูไนเต็ดทุ่มซื้อจริงๆจะต้องใช้เงินประมาณ180ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว3นักเตะเป้าหมายเอริกเทนฮากเข้ามาสู่ทีมเอาจริงๆก็ดูไม่น่าเกินเอื้อมนะครับเพราะว่าทางตระกูลเกลเซอร์ให้งบเบื้องต้นมาที่150ล้านปอนด์ในการช้อปปิ้งนักเตะสำหรับเอริกเทนฮากซึ่งยังไม่รวมการปล่อยแข้งส่วนเกินที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาลหน้าซึ่งค่าตัวนักเตะทั้ง3คนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์ถ้าได้ทั้ง3คนนี้เพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับชอบกันไหมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับปิดท้ายกันที่แทน DKR เบอร์บาตอฟเผย2ชื่อผู้รักษาประตูที่แมนยูไนเต็ดควรเซ็นสัญญาอดีตหัวหอกทีมปีศาจแดงให้คำแนะนำอดีตต้นสังกัดของเขาว่าควรเซ็นสัญญากับ2ผู้รักษาประตูฟอร์มร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เข้ามาแทนที่มือกาวสเปนิชที่ส่ออำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดแนะนำอดีตทีมต้นสังกัดของเขาว่าควรจะเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานหรือไมค์เมยองนะครับในด่านของเอซีมิลานเข้ามาแทนที่ของดาบิดเดเคอาจอมหนึบชาวสเปนนิสที่ดูเหมือนว่าใกล้จะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เต็มทีหลังจากอยู่เฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงมานานกว่า 12 ปีดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ดาบิดเดเคอาจะอำลาโอลด์แทฟฟอร์ดไปซะแล้วหลังจากที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่นั้นยังไม่คืบหน้าซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับมือกาววัย 32 ปีจะสามารถย้ายไปทีมไหนก็ได้แบบไร้ค่าตัวเนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้แล้วส่วนทางแมนยูไนเต็ดเองก็พอใจนะครับที่จะปล่อยตัวดาบิดเดเคอาออกไปเนื่องจากด้วยอายุที่มากขึ้นพร้อมกับการเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยไม่ลงตัวทำให้แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องเร่งหาตัวตายตัวแทนนะครับของนายด่านรายนี้เข้ามาสู่ทีมโดยด่วนในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้โดยชื่อที่ตกเป็นข่าวกับเรดเดวิลอยู่ในขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นโอนาน่าผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานในขณะที่เบอร์บาตอฟก็ออกลงสนับสนุนในดีลนี้ด้วยพร้อมกับบอกอีกว่าไมค์เมยองนายด่านของปีศาจแดงดำก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าสนใจ ถ้าหากดาบิดเดเคอาต้องออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมก็อยากที่จะให้สโมสรเซ็นสัญญากับโอนาน่าหรือไม่ก็ไมค์เมยองของเอซิมิลานเข้ามานะ เบอร์บาตอฟกล่าว ผู้รักษาประตู 2 คนนี้น่าเหลือเชื่อมากๆ และโอนาน่าก็เป็นคนที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นความนิ่งของเขาในการครองบอลและการออกบอลที่แม่นยำ ผมหวังว่าแมนยูไนเต็ดจะติดต่อพวกเขาไปนะ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 25 มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบ สวัสดีครับ